ช่วงนี้กลับมาเกาะติดสถานการณ์การเมืองอีกครั้งครับ สรุปละเอียดยิบปมร้อนหุ้น ไอ ที วี คดีซ่อนเงื่อนพลิกเกมหักเหลี่ยม การเมืองร้อนชาเมื่อปมหุ้นสื่อกลับมาหลอกหลอนพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกตัวละครฉากหลังเริ่มโผล่ออกมาให้เห็นบันทึกการประชุมผู้ถือหุ้น ไอ ที วี ตามเอกสารแตกต่างไปจากคลิปบันทึกการประชุมคดีจึงซ่อนเงื่อนพลิกเกมหักเหลี่ยมออกมาให้เห็น การเมืองร้อนฉ่าเมื่อปมหุ้นสื่อกลับมาหลอกหลอนพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกจนหวั่นจะซ้ำรอยธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ที่ต้องเผชิญกับปมถือหุ้นบริษัทวีลัคมีเดียจนสิ้นสภาพความเป็นสส สำหรับชะตาทางการเมืองของพิธาแขวนอยู่บนเส้นด้ายเมื่อมีการตรวจสอบการถือครองหุ้น ไอ ที วี แม้จะถือครองในฐานะผู้จัดการมรดกซึ่งพิธาได้โอนให้แก่ทายาทไปแล้วแต่การตรวจสอบข้อเท็จจริงยังดำเนินต่อไป เรืองไกรลีกิจวัฒนะอ้างอิงบันทึกการประชุมโดยภานุวัฒน์ขวัญยืนผู้ถือหุ้นเข้าประชุมด้วยตนเองถามอีกว่าบริษัท ไอ ที วี มีการดำเนินงานเกี่ยวกับสื่อหรือไม่คำตอบคือปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทและมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกติขณะเดียวกันคืนวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายการข่าวสามมิติทางช่องสามเผยแพร่คลิปการประชุมผู้ถือหุ้น ไอ ที วี โดยเนื้อหาการตอบคำถามดังกล่าวของประธานในที่ประชุมแตกต่างไปจากรายงานบันทึกการประชุม สำหรับจุดเริ่มต้นการร้องให้ตรวจสอบการถือหุ้น ไอ ที วี เกิดจากนิกแสงสิรินาวินผู้สมัครสสพรรคภูมิใจไทยเขต สิบเจ็ด กรุงเทพมหานครซึ่งเคยเป็นผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่ในการเลือกตั้งเมื่อปี หกสอง และถือหุ้น ไอ ที วี เช่นกันเป็นผู้เปิดประเด็นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุว่าให้หัวหน้าพรรคที่มีหุ้น ไอ ที วี สี่หมื่นสองพัน หุ้นมอบตัวกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.และต่อมาได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามข้อมูลของนพรุตวรชิตวุฒิกุลอดีตแกนนำกลุ่มพิราบขาว สองพันหก ซึ่งเคยถูกจำคุกร่วมกับแกนนำนปช.คดีบุกบ้านพักสี่เสาเทเวศยื่นคำร้องเพิ่มเติมต่อกกต.ขอให้เชิญมาเป็นพยานกรณีที่ยื่นให้ตรวจสอบการถือหุ้นสื่อ ไอ ที วี ของพิธา เก้า พฤษภาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก เรืองไกรยื่นคำร้องกับกกต.ครั้งแรกกรณีกล่าวหาว่าพิธาถือครองหุ้น ไอ ที วี จำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้นโดยอ้างอิงหลักฐานจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าพบว่าพิธาถือครองหุ้น ไอ ที วี ลำดับที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด โดย ไอ ที วี ยังคงดำเนินกิจการอยู่และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังประกอบกิจการรับจ้างโฆษณาประชาสัมพันธ์ทุกชนิดทุกประเภทมีรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทและมีรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม ยี่สิบสี่ ล้านบาท เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธาชี้แจงภายหลังถูกเรืองไกรยื่นคำร้องต่อกกต.กรณีถือครองหุ้น ไอ ที วี โดยระบุว่าเป็นหุ้นที่มาจากการเป็นผู้จัดการมรดกภายหลังบิดาเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรืองไกรยื่นหลักฐานเพิ่มเติมให้กกต.โดยอ้างอิงเอกสารบมจ.หก จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าที่พบว่าพิธาถือหุ้นอยู่และในรายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้น ไอ ที วี เมื่อ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการสอบถามผู้บริหารว่า ไอ ที วี ยังเป็นสื่ออยู่หรือไม่และผู้บริหารได้ตอบว่ายังคงประกอบกิจการด้านสื่อสารมวลชนอยู่พร้อมตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมว่าพิธามิได้แจ้งถือครองหุ้นนี้ต่อสำนักงานปปช.กรณีเข้ารับตำแหน่งสสเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วย สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธาชี้แจงกรณีถือหุ้นสื่ออีกครั้งว่ามีเจตนาหวังผลทางการเมืองลดทอนความเชื่อมั่นประชาชนช่วงก่อนวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมส่วนประเด็นไม่เจอหุ้น ไอ ที วี ในบัญชีทรัพย์สินที่แจ้งกับปปช.นั้นได้ยื่นเพิ่มเติมภายหลังเมื่อปี หกสอง แล้วและปปช.มิได้ตรวจสอบเพิ่มเติม สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรืองไกรเปิดหลักฐานเพิ่มเติมหากกกต.และศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยอาจต้องพ้นจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคด้วยเนื่องจากข้อบังคับของพรรคก้าวไกลยึดตามรัฐธรรมนูญนอกจากนี้อาจกระทบถึงการส่งผู้สมัครสสของพรรคก้าวไกลต้องโมฆะไปเนื่องจากพิธาไม่มีคุณสมบัติเป็นหัวหน้าพรรคที่จะลงนามรับรองผู้สมัครรับเลือกตั้งได้ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรืองไกรยื่นหลักฐานกับกกต.เพิ่มเติมเป็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ ยี่สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าธันวารินสุขาพิสิทธิ์ สสพรรคอนาคตใหม่ขณะนั้นมีลักษณะต้องห้ามลงสมัครสสเนื่องจากถือครองหุ้นสื่อโดยยึดตามตัวบทกฎหมายเพียงว่าถือหุ้นหรือไม่และบริษัทยังประกอบกิจการหรือมีความสามารถที่จะกลับมาประกอบกิจการได้หรือไม่ไม่ได้มีการวางหลักต้องถือมากน้อยแค่ไหนถัดมา ห้า มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบหก มีกระแสข่าวว่าพิธาขายหรือโอนหุ้น ไอ ที วี ไปแล้ว หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรืองไกรให้ถ้อยคำและหลักฐานกับกกต.เพิ่มเติมโดยขอให้ตรวจสอบคำสั่งของศาลปกครองกรณีมีคำวินิจฉัยชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการในข้อพิพาทระหว่างสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือสปน.กับ ไอ ที วี ว่าสัญญาการร่วมผลิตสื่อโทรทัศน์ยังคงมีผลอยู่หรือไม่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธาชี้แจงว่ามีการโอนหุ้น ไอ ที วี ให้กับทายาทไปแล้วในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่จำวันที่โอนไม่ได้และไม่ใช่เป็นการขายโดยอ้างว่า ไอ ที วี กำลังถูกฟื้นคืนชีพให้กลายเป็นบริษัทสื่อและอาจส่งผลกระทบต่ออนาคตทางการเมืองของตัวเอง หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรืองไกรตั้งข้อสังเกตกรณีพิธาโอนหุ้น ไอ ที วี ให้กับทายาทไปแล้วคล้ายคลึงกับกรณีธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ที่อ้างว่าขายหุ้นบริษัทวีลัคมีเดียจำกัดซึ่งทำธุรกิจสื่อไปก่อนหน้านี้ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กกต.มีมติไม่รับคำร้องสามคำร้องปมพิธาถือหุ้น ไอ ที วี เหตุคำร้องยื่นเกินระยะเวลาตามกฎหมายกำหนดแต่มีมติรับเรื่องไว้พิจารณาตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เหตุรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งแต่ยังฝืนโดยจะมีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนไต่สวน มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ระบุว่าผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งแต่ยังลงสมัครต้องระวางโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปีปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ยี่สิบ ปี สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฐปณีย์เอียดศรีชัยเปิดคลิปวิดีโอบันทึกการประชุมผู้ถือหุ้น ไอ ที วี ที่มีการร้องเรียนให้ตรวจสอบในรายการข่าวสามมิติที่ปรากฏว่าคำตอบของประธานที่ประชุมเรื่องการดำเนินกิจการไม่ตรงกับเอกสารบันทึกการประชุม ย้อนกลับไปที่กิติสิงหาปัตย์พิธีกรรายการข่าวสามมิติได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เป็นภาพเอกสารบันทึกการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบุว่าภานุวัฒน์ขวัญยืนผู้ถือหุ้นสอบถามว่า ไอ ที วี มีการดำเนินการเกี่ยวกับสื่ออยู่หรือไม่ประธานที่ประชุมตอบว่าปัจจุบันบริษัทยังมีการดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทและมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกติแต่ในคลิปการประชุมที่เปิดเผยในรายการภานุวัฒน์หนึ่งในผู้ถือหุ้นถามว่ามีการดำเนินการเกี่ยวกับสื่อหรือทีวีไหมครับขณะที่คิมสิริทวีชัยประธานที่ประชุมตอบว่าตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใดๆรอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อน สิบสอง มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก คิมสิริทวีชัย กรรมการผู้อำนวยการบริษัทอินทัชโฮลดิ้งจำกัดมหาชน ออกแถลงการสั่งตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีบันทึกการประชุมผู้ถือหุ้นไม่ตรงกับข้อความในที่ประชุม ค้นข้อมูลของภานุวัฒน์ขวัญยืนพบว่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีเดียวกันนี้ได้เข้าให้ปากคำในฐานะพยานบริษัทคลินิกนวลจันทร์ของนิกแสงสิรินาวิน ซึ่งเขาเป็นผู้จัดการอยู่ได้แจ้งความเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าโดนปลอมใบสั่งซื้อยาอันตรายมูลค่ากว่าร้อยล้านบาท ยาดังกล่าวสามารถนำไปผลิตยาเสพติดได้ และเขายังถูกตั้งคำถามจากพรรคก้าวไกลว่าได้หุ้นมาอย่างไร ทำไมจึงตั้งคำถามดังกล่าว นิกแสงสิรินาวินเปิดใจในรายการข่าวสามมิติยอมรับว่ารู้จักกับภานุวัฒน์ขวัญยืน ซึ่งเป็นรุ่นน้องในที่ทำงาน และนิกได้โอนหุ้น ไอ ที วี ก่อนลงสมัครสสในการเลือกตั้ง หกหก ส่งผลให้ภานุวัฒน์ขวัญยืนกลายเป็นผู้ถือหุ้น ไอ ที วี นิกผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขต สิบเจ็ด คลองสามวาพรรคภูมิใจไทย และอดีตผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่ เมื่อครั้งการเลือกตั้งปี หกสอง โดยนิกได้ปรากฏตัวบนสื่อสังคมอีกครั้ง ในประเด็นการยื่นร้องให้กกต.ตรวจสอบพิธากรณีปมถือหุ้น ไอ ที วี ที่นิกได้โพสต์แฉผ่าน เฟซบุ๊ก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตือนให้หัวหน้าพรรคที่มีหุ้น ไอ ที วี จำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้น ออกมามอบตัวกับกกต.หลังจากนั้นเป็นต้นมาส่งผลทำให้ชื่อของนิกเป็นที่จับตามองจากกระแสสังคมอีกครั้ง ชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลแถลงตอบโต้ สาม ประเด็น หนึ่ง ความขัดแย้งระหว่างคลิปการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของบริษัท ไอ ที วี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับรายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปีของบริษัทในประเด็นที่ว่า ไอ ที วี ยังดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือไม่ สอง ความขัดแย้งกันระหว่างคลิปการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของบริษัท ไอ ที วี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับแบบนำส่งงบการเงินสบชสาม ที่ ไอ ที วี ยื่นต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเอกสารงบไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของ ไอ ที วี สาม สุดท้ายพรรคก้าวไกลขอยืนยันกลับว่าเราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องรักษาเสียงของประชาชนผู้มีอำนาจสูงสุดของประเทศในระบอบประชาธิปไตยให้ได้ เรืองไกรเปิดหลักฐานพิธาโอนหุ้น ไอ ที วี สี่หมื่นสองพัน หุ้นให้น้องชายเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังรับสมัครเลือกตั้งสสพร้อมเปิดงบการเงินฉบับย่อของ ไอ ที วี และบริษัทย่อยที่ระบุว่า ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก มีการนำเสนอการลงสื่อให้กับกิจการที่เกี่ยวข้อง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประชุมคณะกรรมการบริษัท ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีมติรับทราบรูปแบบการดำเนินธุรกิจของบริษัท โดยเป็นผู้ให้บริการลงสื่อโฆษณา ทั้งหมดคือความเคลื่อนไหวของคดีหุ้น ไอ ที วี ที่ยังเป็นด่านสกัดพิธาบนเส้นทางสู่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ โดยต่างฝ่ายต่างงัดทุกกลยุทธ์และหลักฐานมาหักล้างข้อมูลอีกฝ่าย เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับขั้วของตัวเอง ทั้งหมดคือการเกาะติดสถานการณ์การเมืองในช่วงนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บางกอกบิสนิวส์ ดอท คอม ครับ